ลงตัว
โก้ย
ได้
Need to use your drone to locate a bomb.
กูกำลังรอคอปเปอร์ว่ะ
อืม ลงเดี๋ยวเล่นกับกูไม่ได้นะอยู่
Drone has located a bomb.
นะ ไม่เป็นไร
ลงเดี๋ยวเล่นกับกูไม่ได้
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง ไว้ มันจะ ดีขึ้นเอง
10 seconds to go.
อีก52 นาทีอัปเดต
Insertion in 5 seconds.
ใช่เหรอ
เออ
อืมไม่บ่อย
และ
You've located a bomb.
มัน
เอ็น
Make your way to its location.
ช่วงนี้อัปเดตบ่อยเด้อ
มันช่วงไอ้นั่นน่ะ
แล้วเรา
น่าจะเปลี่ยนหน้าเมนู
ช่วงฮาโลวีนช่วงนี้แหละ
น่าจะเปลี่ยนหน้าเมนูไอ้นั่น
น่าจะมีอีเวนต์ใหม่มาปะ
อาจจะ
ทำไมกูเก่งขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย รู้สึกกูเก่งโคตรๆเลยว่ะตอนเนี้ย
กูบอกแล้วถ้า
เก่งแบบไม่มีใครมาห้ามกูได้เลยอะ ใครก็อยู่กูไม่อยู่อะตอนเนี้ย
กูเล่นคนเดียวกูเก็บที่หนึ่งตลอด
เหี้ย คือแบบโอ้โหยิงแบบเป็นโดนเป็นตายตายห่าตายเหวตายโหงตายห่าเลยอะ ตายแล้วตายอีกอะตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิดอะเหี้ย ใครก็สู้กูไม่ได้แล้วอะ
เดี๋ยวพอมาเล่นกับเต้เลย ไอ้หยกมาเล่นอยู่
คือแบบยิงเป็นตายยิงเป็นตาย
กูนั่งรอมันอยู่เนี่ย มันมีช่วงหนึ่งที่แบบ ที่แบบมันตัดกันแทนกูเฉยตอนเล่นกับพวกพี่อยู่อะ
Bandit at the left, hard left corner.
Op 4 last op.
Yeah.
The defuser has been.
Station. No map. Aim at the door. Go inside. Yep.
เชี่ยเอ็ดปะเนี่ย
Op 4 eliminated.
GG.
นะ
เอ็ดปะเนี่ยกูถามจริง7 7 7บวก5เป็นเท่าไหร่10 7บวก5เป็น12ปะวะเอ็ด กูโคตรเท่เลยวะ
อ่ะ
เป็นไงล่ะฟิล SMG 11กู
อ่ะกดโอลิกได้
เฮ้ยกูกดเบตโตว่ะอ้าว
เวอร์ชัน
แม่โต
ไม่โต
เมื่อกี้มันเล่นได้ทุกตัวเลยวะเมื่อกี้
คนละไซส์เลย
ใช่เมื่อกี้ก็เลยทุกตัว
ยกเว้นตัวที่โดนแบนอะ
มันก็เลยกูก็เปลี่ยนแปลกประหลาดครับ
ไม่
กูกด กูกด OR ไว้กูได้เวอร์ชิว
กูกดโปโยได้โอเคลี่ไอ้เหี้ยเปลี่ยนตัวแล้ว
Protect the bombs.
โอ้ยสบายอย่างนี้สบาย
เฮ้ยไอ้หยกมึงมีหมวกเดียวกับกูเลย
อะไร
หมวกวาคิลี่อ่ะ
บอกอะไร
หมวกไอ้หมวกซออ่ะ
บอกอะไรวะ ใช่เหรอ มันแจกนี่
ก็อย่างนั้นแหละ
Be advised, bomb location has been
แจกเหรอวะ
ใช่
compromised.
ไม่รู้นะ
มันบอกว่าเอานี่ไป
ก็เฮียแล้วใช่แล้ววะ
ใช่
เอากูเชื่อมึงเอาแจกก็แจกไอ้พี่ไม่ไปวะ
มีทุกคนน่ะ นี่กูเจอมุมดีแล้วไอ้ดาวิด ทำไมพื้นมาดิ
Down to 10 seconds.
ไอ้ปื้มครับ
อ้าวโถเอ้ย ปิดทำไมเนี่ย
ฟิว
5 seconds to insertion.
กูกลับไม่ได้แล้วกูยังไม่ได้วางกระนี่เลยกระตีเลย
Bomb located by Op 4.
กูจะวางกับดัก
เดินอ้อมมาพี่
เอ้า
อ่ะไอ้ฟิวไอ้สัตว์
รีบวิ่ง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 ศัตรูรู้ศัตรูรู้ศัตรู alert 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 alert
รู้เหี้ย มึงขึ้นมาลงข้างบนอยู่นี่นะ แบบเลย
ไม่ล้มไม่ล้มกูเป็นตัวในไฟ
เสียงฟันดังปักเลย
ตาย
ฟันตูดมึงก็ได้ตัวนั้น
ตรงนี้มีคนเล็งอยู่มีคนเล็งอยู่ ตรงนี้มีคนเล็งอยู่
ตะปาเปปีปีตะปีดีดี
นี่มันมาเนี่ยน่ะ
ฟิวถ้ามึงเฮียไปโดนด้วยฟิวไม่โดนฝั่งนู้น
มึงมันเป็นหาอะไรชอบเล่นแล้วเกมอีกกันวะ
ไม่โดนตรงนู้นนะฟิว
อ่า
ล้ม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 
โอ้ เดี๋ยวเราขึ้นไปแต่มันก็น่ารำคาญจริงนะด้วย แผลด้วย
โอ้ได้สอง
มีตัวห้อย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 อยู่มีตัวห้อยอยู่มีตัวห้อยอยู่ ว่ามีคนอยากกับดักกู
ทะเลเจ็บทะเลเจ็บ
มันมีอันนี้ด้วยอลูนีด้วยเว้ยอลูนีอ่ะ อลูนี drop อันนี้ drop ไม่ใช่อลูนี drop เขาเร็วแล้ววะอลูนีตาย มี spike drop
น้องขึ้นบีน้องขึ้นบีตรงกูน้องขึ้นบีตรงกู
ตรงไหนดาว
ไอ้เหี้ย
ตรงไอ้ทางที่มึงไม่ให้กูปิดตอนแรกตอนที่แล้วอะ
มันยิงจะตายหมดแล้วอ่ะเออนั่นแหละ
ไปโค้ชให้กูหน่อยวะ
ดูกูดูนี่กูดูกล้องอยู่
ไหนวะเพิ่มอยู่ไหนวะ
มันจะตายหมดแล้วหยกกูยิงแบบโลเหี้ย
เอาเรื่องไปอยู่ข้างบน มีตัวนึงอยู่กับดักลง
ทะเลอยู่ข้างล่าง มันลงไปแล้วเจ็บเจ็บเจ็บโคตร
คิดว่าจะมีคนมาบันไดเขียววะ
อาจจะมี
ไม่วันเห็นโพสต์ด้วย
ไอ้เหี้ยกล้องแม่งโดนปิดกูเลย เนี่ยดาวคือบีอยู่ในบันไดเนี่ยเปิดมาที่กูปิดอะ
เฮ้ย
อะไรเรา
ไอแอซิดกู
อะไรเรายิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
Fall back. Op 4,
ไอตัวที่ยิง
น้อง
last operator standing.
ใครไม่รู้อ่ะ ยิงข้างบนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยแกเจ็ตดรอปแกเจ็ตดรอปแกเจ็ตดรอปตรงหยก
กูยิงมัน
ตรงกูไง
แกเจ็ตดรอปตรงหยก หยกหยกปิดบริเคดเลย
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นบอกเลยไม่จำเป็น
ปิดบริเคด
เดี๋ยวกูดูกล้องหน้าให้
เฮ้ย กล้องนะ
มีดูกล้องบันไดหน่อยดิในบันไดเนี่ย
เฮ้ยไม่มีกล้องทุกจุดเลยด้วยว่ะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
แน่นอน
ดูอยู่ดูอยู่
เดี๋ยวกูข้างล่างด้วยหยกหยก
กูคุมแล้วโซนเนี้ย
เออหยกไม่คุม เหี้ยคนเหี้ยเลย
กูโดมแล้วกูโดมแล้ว
หยกเล่นอย่างเหี้ยกูว่ามันไม่มีกล้องดูเบเกอรี่เลยวะกูรู้แล้ว เฮ้ยแต่ไอ้ดอกกีบแกแฮกกล้องได้นะหยก
อะไรนะ
ดอกคนดิก็แฮกกล้องมึงได้นะ
มันเห็นกู
ที่มันล้มรอบนึงอ่ะโดนกระเบีย
Op 4 eliminated.
มันโดนเหยียบระเบิดกูไปรอบนึงอะโคตรโดนเลย
Mission successful.
ใช่ เนี่ยกูมีแอสซิสสี่อ่ะบอกเลย กูเล่นตรงนี้หมดเลย
คือตาเดียวที่เต็ม
มีคนวิ่งให้กูยิงเต็มเลย
ก็ดูเหมือนว่าฉันจะหลงเธอเข้าแล้วจนหมดใจหน้าร้อนที่เจอตอนนี้คงเติมเต็มด้วยความสุขย้อนเวลากลับไปก็ไม่ได้แค่เธอห้ามลืมได้ไหม